10 พฤษภาคม 2567 สำนักข่าวซินหัวรายงานว่า ฐานพลังงานแสงอาทิตย์เชิงบูรณาการ ขนาดกำลังการผลิตติดตั้ง 2 ล้านกิโลวัตต์ ซึ่งเดินเครื่องผลิตบนดินและบนน้ำมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีก่อน ในเขตปกครองตนเองหนิงเซี่ยหุยทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน ฐานพลังงานแสงอาทิตย์แห่งนี้มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่มากกว่า 3.7 ล้านแผง คาดว่าจะผลิตกระแสไฟฟ้าอันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจำนวน 3.7 พันล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี ซึ่งจะถูกจ่ายแก่มณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออก จางเหล่ย รองผู้อำนวยการฐานพลังงานแสงอาทิตย์แห่งนี้เปิดเผยว่า ที่นี่ใช้เครื่องมือสมัยใหม่อย่างคลังข้อมูลขนาดใหญ่ การประมวลผลคลาวด์ และ 5G+ เพื่อใช้งานโดรนลาดตระเวนอัจฉริยะ และหุ่นยนต์ทำความสะอาดอัตโนมัติ ซึ่งสามารถเช็ดถูแผงโซลาร์เซลล์ 1,600 แผงต่อวัน อนึ่ง หนิงเซี่ยถือเป็นแหล่งผลิตพลังงานสีเขียวรายใหญ่ที่มีทรัพยากรพลังงานสีเขียวอยู่มากมาย และกลายเป็นเขตสาธิตการก่อสร้างพลังงานใหม่แบบรอบด้านแห่งแรกของประเทศจีน